ถ้าพูดถึงสมาร์ทโฟน gaming นะครับ เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของหน้าจอ 90 Hz ชิปเซ็ตที่เหมาะสำหรับการเล่นเกม แบตเตอรี่ก้อนใหญ่และชาร์จไว ทั้งหมดนั้นรวมอยู่ใน realme Narzo 20 Pro เครื่องนี้ครับ ต้องบอกว่านะครับทาง realme เนี่ยมีการเปิดตัว Narzo นะครับมือถือที่เรียกว่าเน้นสเปคออกมาสำหรับสายเกมโดยเฉพาะในอินเดียเนี่ยมาประมาณ 2-3 รุ่นแล้วนะครับ และรอบนี้นะครับ realme ประเทศไทยก็เลยหยิบเอาเจ้า Narzo 20 Pro เครื่องนี้แหละ เข้ามาทำตลาดในบ้านเราบ้างนะครับ แต่นี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็นคำว่า Narzo realme คำว่า Narzo นี่มาจากไหนนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัวละครในเกมนะครับที่มาพร้อมกับพลังของเทพสายฟ้า ซึ่งหมายถึงความแรงเร็วในการชาร์จแบตกับ Super Dart นะครับพร้อมกับ CPU ที่เร็วแรงครับในการประมวลผลครับเร่งประสิทธิภาพทั้งกราฟิก แล้วก็การเล่นเกมให้ลื่นไหล ตามมาด้วยดีไซน์ที่สวยงามนะครับผมรวมถึงหน้าจอที่ลื่นตอบสนองกับการใช้งานครับ กับค่า refresh rate สูงสุด 90 Hz ชิปเซ็ต gaming อย่าง Helio G95 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ แล้วก็ระบบชาร์จไวนะครับ Super Dart 65 วัตต์ ที่ใช้เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่จาก 0 ถึง 100%เพียงแค่ 30 กว่านาทีเท่านั้น และเรื่องกล้องอัดสเปคมาแน่นไม่แพ้กันนะครับ เพื่อให้กลุ่มผู้ใช้งานเนี่ยสามารถซื้อไปทีเดียวจบครบทุกฟังก์ชันและฟีเจอร์นะครับ สเปคของ realme Narzo ครับจัดเต็มมาตั้งแต่หน้าจอเลย ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับผม แล้วก็มีค่า refresh rate นะครับสูงสุดที่ 90 Hz ซึ่งมุมซ้ายบนของจอครับเห็นว่ามีตัวกล้องหน้าแบบเจาะรู in display อยู่นะครับ ตัวนี้มีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องก็จะออกแบบมาให้ขนาดกำลังพอดีกับการจับถือนะครับ ขอบอาจจะดูหนานิดหน่อยเพราะว่าภายในเนี่ยใส่แบตเตอรี่มาความจุมากถึง 4,500 มิลลิแอมป์ ส่วนด้านล่างตัวเครื่องครับก็จะมีช่องหูฟัง 3.5 นะครับผม แล้วก็ช่องไมโครโฟน พอร์ต USB Type C นะครับรองรับ Super Dart 65 วัตต์ และก็ช่องลำโพงนะครับ ส่วนปุ่มเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับอยู่ที่บริเวณด้านขวาของจอภาพนะครับตรงนี้ เรียกว่าสามารถจะเปิดเครื่องพร้อมกับสแกนนิ้วปลดล็อกไปพร้อมกันได้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นปุ่ม
Okay.
Volume Rocker นะครับใช้ในการปรับเพิ่มลดเสียง พร้อมกับถาดซิมนะครับแบบ Triple Slot คือใส่ได้ 2 ซิมบวกกับ1 Micro SD ส่วนด้านหลังครับเห็นว่ามีโมดูลกล้องทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับอยู่บนฝาหลังที่ดีไซน์เป็น 3 มิตินะครับสุดเท่แค่ขยับนิดเดียวก็เห็นว่ามีลวดลายขยับเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ชุดกล้องหลังนะครับเซ็นเซอร์หลัก 48 ล้านพิกเซลนะครับตัวกล้อง ultra wide ถ่ายได้กว้าง 119 องศานะครับมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับส่วนอีก 2 ตัวนั้นจะเป็นกล้อง macro นะครับถ่ายได้ระยะใกล้ 4 เซนติเมตรและกล้อง Black and White นะครับที่เป็น monochrome filter เอาไว้ช่วยในการถ่ายภาพละลายฉากหลัง ในเมื่อเป็นมือถือ gaming นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกก็ต้องทดสอบกับ realme Narzo 20 Pro ก็คือการเล่นเกมครับจัดไปเลย ดูความแรงของชิป Helio G95 นะครับที่มาพร้อมกับ RAM 8 ROM 128 กันซึ่งในการเล่นเกมนะครับตัวของ Narzo 20 Pro เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์อย่าง Game Space นะครับที่เข้ามาเสริมครับให้เราสามารถจะเลือกเอาเกมที่เราติดตั้งไปในตัวเครื่องเนี่ยจับมายัดใส่นี้ได้ โดยเราสามารถจะเลือกปรับนะครับความแรง ของ CPU และ GPU ได้ตรงนี้เลยนะครับ หากต้องการรีดเอาพลังของ CPU และ GPU ออกมาเต็มที่นะครับ เรามาเลือกที่โหมดการแข่งขันตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่โหมดแข่งขัน แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะเน้นเล่นแบบสบายๆ เล่นยาวๆหน่อย ก็มาเลือกโหมด balance หรือโหมดสมดุลก็ได้ ส่วนใครที่เน้นว่าเล่นนานไว้ก่อนครับประหยัดแบตนิดนึง ก็มาเลือกที่โหมดกำลังไฟต่ำ ก็เห็นเลยว่าตัวเลขของเวลาในการเล่นเกมเนี่ยมันเปลี่ยนตามการตั้งค่าที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ซึ่งในการทดสอบนะครับเราก็เปิดหมดเลยครับ จัดเต็มทุกเกมตั้งแต่ LOL นะครับ League of Legends นะครับ Wild Rift Genshin Impact นะครับ PUBG มาดูกันว่าแต่ละเกมที่ลองเล่นมานั้น ประสิทธิภาพการเปิดกราฟิก ตัว frame rate ในจังหวะบวกจังหวะลุยนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราตั้งค่าความละเอียดไว้อยู่ที่เป็น medium นะครับ เน้นความ smooth มากกว่านะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเลือกเปิด 60 เฟรมเดี๋ยวลองดูกัน ก็เห็นว่าจะมีการกิน CPU พอสมควรเหมือนกันนะครับ กลายเป็น overclock mode นะครับ ลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ก็ระหว่างที่บันทึกไปด้วยนะครับ ลองเล่นเกมไปด้วยนะครับ อันนี้แบบไม่ได้เปิดกล้องหน้านะครับ ก็เห็นว่าตัวเกมการเล่นเนี่ยก็พอไหวอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเปิด 60 เฟรมเนี่ย ความลื่นจะไม่สู้กับตอนที่ไม่บันทึกหน้าจอนะครับ พอเปิดหน้าจอไปด้วยเนี่ยก็จะมีการกิน CPU เพิ่มขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวจะลองเปิดนะครับในโหมดที่ มีกล้องหน้าดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ก็ทดลองเปิดกล้องหน้าไปด้วยนะครับ ระหว่างที่เล่นเกมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า พอมีการใช้ฮาร์ดแวร์เพิ่มขึ้นเนี่ย ตัวของเครื่องอาจจะรับโหลดไหวไม่ไหวยังไงนะครับ คือตอนที่เดินลุยๆไปเนี่ย มันก็โอเคนะครับ เนียนๆอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะเข้าไปบวกเนี่ย น่าจะมี การ lag ในบางจุดเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดกล้องหน้าพร้อมกับ cast ไปด้วยนะครับ แต่ลองข้างหลังนี่มาพร้อมบวกแล้ว ไปไหนแล้วอ่ะ นี่ปะ นี่ไง นี่ครับ ถ้าเปิดกล้องหน้าไปพร้อมกับบันทึกหน้าจอนะครับ อันนี้ก็เห็นเลยว่ามันจะมีอาการ หน่วงๆนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะเอาไป cast หรือเอาไปทำอะไรเนี่ยแนะนำว่าอาจจะเลือกบันทึกวิดีโอของการเล่นเกมเนี่ยแบบไม่เปิดกล้องหน้าน่าจะดีกว่าสำหรับตัวของ Genshin Impact นะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยกราฟิกก็หนักหนาอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับในช่วงราคาใกล้ๆกันก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Narzo 20 Pro นะครับ สำหรับตัว PUBG นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกตัวของกราฟิกนะครับ Setting เข้าไปเลยนะครับ ได้ที่ HD กับ High นะครับผม แล้วก็เปิด Anti-Aliasing Effect ได้ด้วยนะครับผม มาไหนแล้วไหนแล้ววะ ยา ไม่ตามดีกว่า หาของดีกว่า ยังไงเพื่อนก็น่าช่วยไม่ทันนะครับ แล้วก็ลุยต่ออ๋ออ้าวนี่ยังไม่ไปอีก อยู่ไหนอ่ะ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ทันเลย
ก็เห็นได้นะครับว่าเรื่องของกราฟิกกับ frame rate ถือว่าจัดเต็มได้นะครับสมชื่อกับมือถือ gaming เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีความอุ่นครับหรือว่าอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยบริเวณตัวเครื่องนิดหน่อยครับบริเวณช่วงใกล้ๆกล้องตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครใส่เคสเอาไว้เนี่ยตอนเล่นก็จะไม่รู้สึกอะไรสักเท่าไหร่นักเพราะว่าในกล่องของ Narzo 20 Pro เนี่ยเขาแถมเคสมาให้ด้วยนะฮะคราวนี้ก็มาต่อที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับตัวกล้องของ realme Narzo 20 Pro เนี่ยก็ถือว่า จัดมาค่อนข้างครบนะครับ ตัวกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลนะครับ มีโหมด HDR นะครับ แล้วก็มุมกล้องแล้วก็หน้าเลนส์ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับ คือยืดไปสุดแขนเนี่ยเห็นครึ่งตัวเลยนะครับ เป็นมุมกล้องที่กว้างเหมือนกัน สามารถจะเลือกปรับโหมด Beauty นะครับทำให้หน้าเนียนขาวใสได้ มีโหมดกลางคืนครับในการเซลฟี่ด้วยเผื่อใครเอาไปถ่ายภาพที่แสงน้อยนะครับ สามารถจะเซลฟี่กับเพื่อนๆได้นะครับ มันจะเป็นการถ่ายภาพแล้วก็มีการ delay ชัตเตอร์นิดหน่อยครับเพื่อเก็บแสงเพิ่มนะฮะ มีโหมด Portrait นะครับในการถ่ายภาพคนละลายฉากหลังนะครับ ส่วนชุดกล้องหลังทั้ง
Okay.
4 ตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกครับเซ็นเซอร์หลัก 48 ล้านนะครับ มีกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลนะครับ และอีก 2 ตัวจะเป็น macro แล้วก็ตัวของ Black and White Monochrome Sensor นั่นเองนะครับ ซึ่งในโหมดการถ่ายภาพครับก็สามารถจะเปิดฟีเจอร์นะครับ Chroma Boost ช่วยเร่งสีหรือว่าเติมสีให้ภาพมันดูสดใสขึ้นได้ แล้วก็มี AI ช่วยในการปรับซีนต่างๆ หรือโทนของภาพเวลาเราไปเลือกถ่ายครับ เช่นอาหาร ท้องฟ้าหรือว่าพวกต้นไม้เขียวๆอะไรพวกนี้นะครับ มีโหมดถ่าย Portrait นะครับ ภาพคนละลายฉากหลัง พร้อมกับโหมดกลางคืนครับในการถ่ายภาพ ซึ่งโหมดกลางคืนเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งตัวกล้อง Ultra Wide แล้วก็กล้องหลักด้วย แล้วถ้าเกิดใครต้องการถ่ายภาพแบบเต็มความละเอียด
Okay.
48 ล้านครับ ก็สามารถจะสลับมาใช้โหมด 48 MP นะครับ เพื่อการถ่ายภาพแบบเต็มพิกเซล ส่วนโหมดอื่นๆนะครับ เช่นตัวกล้อง macro พิเศษอะไรพวกนี้ก็สามารถจะไปเลือกได้ในเมนูเพิ่มเติมนะครับ อันนี้สามารถจะเข้ามาที่กล้อง macro และถ่ายภาพที่ระยะใกล้สุดๆประมาณ 4 เซนติเมตรได้ เดี๋ยวเรามาชมภาพถ่ายนะครับจากกล้องหน้าและกล้องหลังรวมถึงคลิปวิดีโอนะครับที่ลองถ่ายมาจาก realme Narzo 20 Pro กันครับ
กล้องวิดีโอของ realme Narzo 20 Pro นะครับ อันนี้ก็คืออัดที่ความละเอียด 4K เลยนะครับผม ลองดูของภาพกันได้ว่าเป็นยังไงกันบ้างถ้าเกิดอัด 4K แล้วนะฮะ นะครับเรื่องของการปรับ contrast นะครับ แสงสีมีการเปลี่ยนนะครับ เห็นไหม คือจะปรับให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อมีการแบบ pan ไปเรื่อยๆนะครับผม ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว 4K เนี่ยสามารถจะเลือกซูมนะครับ ได้เป็น 2 เท่า หรือว่าสูงสุดเป็นดิจิตอล5 เท่านะครับ ระหว่างถ่ายทำนะครับนี่แต่ว่าซูมไกลก็จะสั่นนิดนึงวันนี้ลมแรงด้วยนะครับดูกล้องหน้ากันต่อครับ ส่วนใครต้องการภาพ frame rate สูงๆครับก็สามารถจะเลือกถ่ายวิดีโอที่ Full HD 1080 ฟรี 60 เฟรมได้นะครับผม 1080p 60 เฟรมพูดรัวเกินไปนะครับ แต่ว่าเรื่องของการกันสั่นพวกนี้นะครับ ก็อาจจะมีการ ขยับบ้างเล็กน้อยไงลองดูในฟุตนะครับว่าภาพมาเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือ Full HD 1080p นะครับ ส่วนอีกโหมดนึงคือตัวของกันสั่นนะครับ Ultra Steady ในวิดีโอว่าเป็นยังไง ในโหมด Ultra Steady แบบ Max ครับเราสามารถที่จะเดินถือถ่ายนะครับแล้วจะได้ภาพแบบ ตัวกล้อง Ultra Wide ด้วยนะครับทำให้เวลาเดินถ่ายเนี่ยมันก็จะเนียนๆนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่นะครับตัวนี้ นะครับลองเช็คดู แพนมาหลบรถนิดนึงนะครับ ไม่ยังกระหนังแอคชั่น <laughs> ได้เหรอเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าเกิดว่าหมุนมาเป็นกล้องหน้าเดินไปต่อจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวสลับไปดูก่อนปุ๊บ อย่างที่บอกครับเป็นกล้อง Ultra Wide ครับฉะนั้นเรื่องของตอนที่ถ่ายทำไปเนี่ย มันก็จะได้เฟรมที่กว้างขึ้นด้วยนะครับแล้วก็พอพลิกมาเป็นกล้องแบบนี้ก็สามารถเดินถ่ายไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับโหมดวิดีโอของกล้องหน้า realme Narzo 20 Pro นะครับความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ30 เฟรมนะครับลองเช็คกันดูภาพเป็นยังไงบ้างเรื่องของการ ปรับแสงสีต่างๆครับ contrast ของใบหน้านะครับจะออกมาโอ้ผมว่าถ่ายออกมาค่อนโอเคครับ <laughs> หน้าคือดูขาวเนี่ยเหมือนกันนะถ้าเกิดแสงดีๆนะครับผมประมาณนี้ลองเดินถ่ายไปก็ถือว่าภาพใช้ได้นะครับผมแล้วก็ลองเช็คเรื่องของไมโครโฟนด้วยนะครับว่าเสียงอะไรอย่างนี้เข้าหรือเปล่านะครับ มีเสียงออกมาอยู่ไกลๆด้วยนะ นี่ครับเดี๋ยวดูกล้องหลังกันต่อเลยแล้วกันนะครับ
ส่วนแบตเตอรี่นะครับความจุ 4,500 มิลลิแอมป์ใน realme Narzo 20 Pro เนี่ยนอกจากจะมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว Super Dart 65 วัตต์นะครับซึ่งใช้เวลาการชาร์จแบตเตอรี่จาก 0 ถึง 100% เต็มเนี่ยภายในเวลาแค่ 38 นาทีเท่านั้น ซึ่งความสามารถของระบบ Super Dart 65 วัตต์ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะเล่นเกมไปด้วยชาร์จแบตไปด้วยนะครับครึ่งชั่วโมงตัวแบตยังสามารถประจุไฟเข้าไปได้ถึง 47% เลยทีเดียวนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแนะนำให้เล่นเกมไปด้วยชาร์จแบตไปด้วยนะครับควรจะก็ชาร์จก็ชาร์จไปเล่นก็เล่นไปอาจจะดีกว่านะครับก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็นการทดสอบของทาง realme ในห้องแลบเขานะครับเพื่อจะพิสูจน์ว่าระบบชาร์จของเขาเนี่ยมันชาร์จเร็วแรงได้แล้วก็ไม่เกิดความร้อนสะสมในตัวเครื่องด้วยรวมถึงตัวแบตเตอรี่ก็จะไม่ร้อนนะครับเพราะมีตัวของเทคโนโลยีนะครับ VCVT นะครับทั้งเรื่องของการจ่ายไฟและคุมอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่ไม่ให้สูงเกินไปพร้อมกับเทคโนโลยี VFC นะครับในการปรับกระแสไฟให้ต่ำลงในช่วงแบตใกล้จะเต็มนะครับโดยภายในตัวเครื่องยังมาพร้อมกับระบบ safety นะครับทั้งหมด 5 จุดด้วยกัน เรียกว่าเป็น safety 5 ชั้นก็ได้ ไล่มาตั้งแต่ตัวอะแดปเตอร์นะครับที่ป้องกันการชาร์จไฟเกินกำลังนะครับมาจนถึงสาย อันนี้เดี๋ยวต้องแกะกล่องให้ดูแล้วกัน จะเห็นภาพกันชัดนะครับ
Okay.
ในกล่องของ realme Narzo 20 Pro นะครับ ก็แถมมาครบเลยบอกให้ มีตัวเคส ใสมาให้ครับ 1 ชิ้น แถมมาเลยในกล่องนะครับอันนี้แล้วก็พวกเข็มจิ้มซิมทั่วๆไปนะครับนี่คือตัวของสายชาร์จ Super Dart ครับจะเส้นหนาใหญ่หน่อยเพราะว่าต้องรับแรงไฟนะครับที่แอมป์สูงๆนั่นเองเป็นสายแบบ USB Type C นะครับแล้วก็เป็น signature ของ realme ก็คือตัวพอร์ตจะเป็นสีเหลือง และนี่คือตัว Super Dart 65 วัตต์นะครับไอระบบ safety 5 ชั้นที่ว่านี่คือเริ่มตั้งแต่ตัวของหม้อแปลงเช็คกำลังไฟไม่ให้เกินนะครับ ตัวของสายนะครับเป็นการคุมกระแสไฟไม่ให้จ่ายไปเกินที่ตัวเครื่องนั่นเอง ซึ่งอันนี้มีทั้ง 2 ฝั่งทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ คือฝั่งของ Type A ที่เสียบกับตัวหม้อแปลง แล้วก็ฝั่งของ Type C ที่เสียบกับตัวเครื่อง ตัว ช่อง Type C ที่รับ Super Dart นี่แหละนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวชิป IC คอยคุมอยู่ ตัวรับไฟนะครับที่ขั้วต่อแบตเตอรี่ ซึ่งภายในก็จะมี Dual 3C Cell นะครับผมเป็นแบตเตอรี่ 2 ก้อน ก้อนละ 2,250 มิลลิแอมป์พอจ่ายเข้าไป 2 ก้อนเนี่ยมันก็ทำให้บรรจุไฟได้ไวขึ้น นี่แหละครับ ความแรงของ realme Narzo นะครับตั้งแต่เรื่องของหน้าจอ 90 Hz นะครับ ระบบทัชสกรีนต่างๆ ก็ตอบสนองได้เร็วนะครับ รวมถึงชิปเซ็ต Helio G95 ก็เห็นประสิทธิภาพไปแล้วนะครับ ว่าตอนเล่นเกมเนี่ย frame rate เป็นยังไงกราฟิกจัดมาได้เต็มแค่ไหน เฮ้ยจะจบแล้วเหรอ เฮ้ย เอากล้องพูดไปแล้วด้วย ลืมอะไร <laughs> ลืมเรื่องของตัวเครื่องและการใช้งานนิดนึงนะครับ ผมนำดูก่อนแล้วกัน ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ realme UI นะครับ เป็น realme UI เวอร์ชัน1.0 นะครับ ซึ่งมีการ custom แล้วก็แต่งนะครับดีไซน์ของการใช้งานเนี่ยในแบบของ realme ทำงานอยู่บน Android 10 ครับเนี่ยสเปคตามนี้เลยนะครับนี่ซึ่งการใช้งานทั่วไปครับแน่นอนว่าเราสามารถจะแบ่งหน้าจอแบบ Multi Window นะครับเลือกใช้ตัว Smart Sidebar เอามาช่วยในการเปิดหน้าต่าง Pop Up คือพูดง่ายๆว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบจบในสไตล์สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับสเปคชิปเซตแบบ gaming นั่นเอง ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็รองรับทั้งคลื่น 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะครับผมยังมีอะไรอีก อ๋อ สแกนลายนิ้วมือ สแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับ ตอนแรกก็แอบ เอ๊ะ มันเล็กไปหรือเปล่า แต่พอสแกนแตะปุ๊บปั๊บ ก็ปลดล็อกทันทีเหมือนกัน และใครที่กังวลเรื่องของฝนฟ้าอากาศครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเหลือเกิน ตัวของ realme Narzo 20 Pro นะครับ ก็มีการเคลือบสารนะครับ ป้องกันน้ำอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นพวกละอองฝนทั่วไป หรือว่ามีน้ำหกไหลมาโดนเนี่ย อันนี้สามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัว realme Narzo 20 Pro นะครับ ก็มีวางจำหน่าย 2 สีด้วยกันนะครับ ตัวนี้คือสี Black Ninja นะครับ เป็นสีดำ อีกสีหนึงจะเป็นสีขาวเรียกว่า White Night นะครับ อย่างที่โพสต์บอกไว้ใน community นะครับผม realme Narzo ราคาพิเศษวันนี้ 7,499 บาทเท่านั้นนะครับ ตามแคมเปญ 11.11 Celebration จาก realme นั่นเอง ใครกดซื้อเข้ามานะครับ รอรุ้นรางวัลใหญ่เลย MacBook Pro 13 นิ้วนะครับ 49,000 ถูกไหม ส่วนรางวัลที่2นะครับเป็น Nintendo Switch อีก 2 รางวัล และพิเศษกับลูกค้าที่สั่งซื้อ Narzo 20 Pro นะครับผ่านทาง realme Official Store บน Lazada อันนี้จะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับ Xbox One X อีก 1 รางวัลด้วย และช่วงนี้นะครับทาง realme ก็ได้เปิดตลาดอุปกรณ์ IoT อีกมากมายนะครับ เริ่มกันที่ Smart Watch นะครับอย่าง realme Watch S นะครับผมตัวนี้หน้าปัดขนาด 1.3 นิ้ว จอสว่างถึง 600 nit เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใช้กระจกเป็น Gorilla Glass 3 กันน้ำกันฝุ่น IP68 นะครับ มีเซ็นเซอร์ตรวจสอบอัตราการเต้นหัวใจนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 15 วัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,999 บาท ส่วนหูฟังรุ่นใหม่นะครับ realme Buds Air Pro นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Driver Bass Boost นะครับ ขนาด 10 มิลลิเมตรพร้อมชิป S1 ที่มาช่วยเรื่องการเชื่อมต่อ และก็ระบบตัดเสียง ANC ตัวหูฟังมีมาตรฐานกันน้ำนะครับ IPX4 เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.0 ฟังเพลงต่อเนื่องได้นานถึง 20 ชั่วโมง พร้อม Dual Microphone นะครับ ช่วยตัดเสียงรบกวนเวลาสนทนา ราคาก็อยู่ที่ 2,999 บาทเท่ากันนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีเครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะนะครับ realme Smart Scale นะครับ ที่สามารถจะขึ้นไปชั่งแล้ววัดพวกค่าต่างๆของร่างกายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักโปรตีน มวลไขมัน ระดับไขมันในช่องท้องนะครับ พวกค่า BMI ต่างๆ อัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็อัตราการเผาผลาญแคลอรี่ มวลกล้ามเนื้อ มวลกระดูก โอ้โห เพียบเลยนะครับ อันนี้ก็ราคาเปิดมาที่ 999 บาทนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็คือ realme Smart Cam 360 นะครับ ก็จะเป็นกล้องวงจรปิด 360 องศานะครับ ใช้ติดตั้งภายในบ้านแล้วครับ แล้วก็สามารถจะควบคุมการทำงานผ่านสมาร์ทโฟนได้ หมุนมอนิเตอร์ดูทุกสิ่งอย่างภายในบ้าน เกิดอะไรขึ้นตรงไหนก็รู้นะครับ เรียกว่าเช็คจากตัวกล้อง realme Smart Cam 360 ได้เลย อันเนี้ยราคาอยู่ที่ 1,499 บาทครับ ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า realme Narzo 20 Pro ตัวนี้นะครับ ยังไงฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาช่วยตอบให้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ของเราให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่เทปหน้า เพราะว่าของเราเองเนี่ยยังมีทั้งเรื่องของรีวิว gadget นะครับ ทั้งสมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตข่าวสารต่างๆนะหิวข่าวด้วย แล้วก็พวกทิปดีๆมาฝากกันตลอดนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยสั่นกันนิดนึง จะได้พลาดเวลาคลิปใหม่มาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ